ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนซื่นนะครับเนาะ เอามื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ อยู่หอประทับยามแลงเนาะครับ เย็นวันที่ 29 ม.แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ม.จันทร์เข้ามาแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้จะไปถามปู่ตาให้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง FC ที่ติดตามเข้ามารับชมรับฟังเนาะ ไปรับชมนำกันว่าเพิ่นจะให้แนวทางโค้งสุดท้ายเฮาตัวใดเนาะ เพิ่นจะให้มีที่เด็ดให้เฮาตัวใดเนาะพี่น้องเด้อ เอาไปรับชมนำกันครับ
เออ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
29 จ้ะ
29 ปู่
เพิ่นนึกว่าเท่าเก้า เพิ่นนึกว่าสองเก้า
29
แต่ว่าคันออกก็ถืกนำกันเลย เท่าเก้ากับสองเก้า
จ้ะ
เพราะว่าเป็นเลขตัวเดียว อ้าว ระวังหกพอนะ ขันห้าเกือบไม่หก เนาะ เกือบหกเลย ทำไมถึงว่าอย่างนั้น เพราะวันที่ 29
วันที่ 29
ขันห้าเกือบหก มาทำเป็นนะ เมื่อนี้มีสายบุญพอมาเก็บนั่งด้วยกัน
ผู้หญิงเนาะปู่
กับผู้หญิงแต่ก็จะว่านั่งด้วย ว่ามันได้
ผู้หญิง
มาด้วยกันเจ็ดนางนะ วันนี้นะมาหาพ่อ พ่อก็เลยนับดู คนที่หนึ่งก็มีโชค คนที่สองก็มีโชค คนที่สามก็มีโชค คนที่สี่ก็มีโชค แต่คนที่ห้าไม่มีเลย
อืม
คนที่ห้าทำไมมาด้วยกันไม่มีเลย
มาด้วยกันเจ็ดคน
คนที่หกก็มีโชค คนที่เจ็ดก็มี แต่คนที่ห้าทำไมไม่มี
คนที่ห้า
ถ้าคนที่ห้าไม่มีจะทำยังไงรู้ไหม
จ้ะ
รู้ไหม
บ่รู้จ้ะปู่
ก็หักออกเหลือเท่าไหร่
หักออกเหลือสี่จ้ะ
เออ มาเจ็ดหักออกหนึ่งเหลือเท่าไหร่
เหลือหกจ้ะปู่
ก็เท่าไหร่ ไปเท่าไหร่ สี่หก เอาทางนั้น
ก็สิ
คือตังว่าถูก ไอ้นั่นก็เริ่ม น่าเสียชีวิตจนโดนเนาะ บ้านมาแล้วก็บอกเรื่องบอกอีพอว่าถังมาเป็นจังถัง
อืม
บ่ได้บอกเรื่องไรคนเบิ้ง มาด้วยกันเจ็ดพระนางว่าท่านว่า
อืม
สายบุญพ่อเฮ้ยตนดอกเงินมาถวายว่าท่าน อยากร่วมทางประตูโขงอีพอว่าหันก็ได้จังหรือได้เข้าช่องมาท่าน งวดนี้ได้พอก็ได้บอกว่า มาด้วยกันเจ็ดนางใช่ไหม ใช่ว่าท่านว่าใช่พ่อก็เลยไร คนที่หา คนที่หนึ่งกับไม่ถูกที่สองที่สามที่สี่ไม่ถูกคนที่หาเสียมาวิ่งว้าว คนที่หกกับไม่คนที่เจ็ดกับไม่ ในเมื่อไม่มีจะทำยังไงพอไว้ว่าจังทีเนาะ ห้า หักออกหนึ่งสิ เนาะ
จ้า
ก็เหลือเท่านี้ใช่ไหม
จ้า
มาเจ็ด หักออกหนึ่งเหลือเท่าไหร่ ก็เหลือหก ก็เลยเป็น
6 4 4 6
ที่หก เห็นไหม ง่ายง่ายไปบอกว่าเขาว่า แต่บอกว่านั่งง่ายก็เห็นเนาะ อันนี้ก็ว่าหาง่ายง่ายว่า คิดว่าออก แต่ว่าขั้นพอบอกเราคิดออกง่ายนะ คิดออกง่ายง่ายเจ้าอย่างมาถวาย
ถุงผ้าปู
ขั้นว่าถามกับว่าหาย นั่งหลับมากับนอนหลับ
สายบุญปูสายบุญ
สายวงเหรอ
จ้าปู
ทำประตูโขง
รุ่นประตูโค้ง
รุ่น 46
อืม
งบ90จังคือจะจังคือต้องหายเฮ็ดจังคือว่ารุ่งเริ่ม
จ้า
อยากเฮ็ดเกิดเฮ็ดเก้าสี เก้าสี ประตูโขงรุ่น90ความสูง46 46แค่นั้น ง่ายสุดใจ ไม่เห็นหนักเลย ไม่ได้ทำเพียงนักเรียนแบบค่ะเนาะ ขักใน เฮ็ดถุงประตูโค้งแล้วไปเอาประตูโค้งใช้หรือหรอเอาใช้เหรียญ อันนี้เขาให้ใช้เหรียญเลยนั่งกองกอง
จ้า
จักว่าผมจะเขียนงับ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 เขียนเอาเขียนเอา หายมันโง่ใช้หัวพอถ้าอันเขาเอิ้นกล้องว่ะ ถ้าจะเขียนแล้วก็จะได้เลขตัวมัน ว่าแล้วมันคือหกอื้อหรือผัดรานะ หามันรู้น้องกับเป็นหกเนาะ ไอ้หนังกับว่าไงเนาะความแน่นอนคือความไม่แน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ดับลง ไม่ได้บอกเลยมือนี่บอกตัวมืออื่นยังบอกตัวไม่เลย ยังว่าแน่นอนเนาะ ตั้งแต่พุ่งหมุนแต่ยังว่าที่ให้ออกตัวนี่ได้
มันอาจจะเปลี่ยนผู้หมุนก็ได้ปู
อ้าวแม่ดู ห้าความมือแท้ๆให้พวกหมุนบ่เป็นบาทว่าหมุน ตกขระเลย ก้าวถูนว่าได้
อืม
หมุนกับหมุนว่าเป็นเอาขึ้นกับว่าได้บาท
อืม
คักว่าบาท ไปใช่ไปว่าใช่ใครผู้หมุนว่าเป็น ตกขระเล็กบาทนึงราคา โตรอกไว้แล้วบ่อยู่ แล้วออกโต อีหยังกับเขาโตว่าได้ตั้งใจ ออกถือนั่นว่า เป็นนักที่ผิดพลาดได้ทุกอย่างทุกแนว แต่ว่าถือว่าผิดพลาด มีข้อผิดพลาดเหมือนกับคนนั้นแหละ ทุกคนผิดพลาดได้เริ่ม ผิดพลาดได้แก้ใหม่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดที่จากการกระทำของเรา การกระทำบางเทื่อบางที่กับผิดพลาด บางเทื่อกับแม่นยำคือการมือเล็กคือกัน
อืมลองปู
ว่าที่ให้ออกเก้าสองว่ากัน
อืม
ว่าเก่งออกโตเก้ามาหลังนู้นไปว่ามาเขาไหวไหมเก้าสูง คือใจก็ว่า ในประตูโค้งว่าท่าน เป็นจังที่กับเป็นไปได้ ว่ามันทำเอาได้ เป็นความจริงได้
อืม
แต่หาว่าพ่อไม่เตือนนะ คือหาว่าพ่อว่าเตือนนะ พรุ่งนี้ที่ได้ไปฟ้อน อีนั่งเราว่าใช้ชุดแดงเพราะว่าชุดนั้นเอาไว้ใช้ชุดเอาบุญ ชุดเอาบุญเมื่อไรพอเมื่อวันที่หนึ่งโอเค วันที่หนึ่งชุดแดงนะแจกอังเปาด้วยเห็นไหม
อื มวันที่หนึ่ง
ใส่ชุดแดงๆ
ผู้ใดใส่สีแดงที่ใดที่ปูผู้รับก็ได้
เห็นไหม ใช่ ใช้ชุดแดงไรพอนะ
ผู้ใส่สีแดงเนาะผู้รับกับสีแดงเลยปู
พอใช้ชุดแดงนะ
ไอ้บ่ใส่บ่ได้เนาะปู
พอใช้ชุดแดง้เท่ขึ้นหนังนะ
โอ มาสู่ปูแล้ว
ลูกหลานกับหูใจพอเนาะ อุตส่าห์ใช้ว่าได้อีนั่งลาว่า
อืม
เอามาใช้ได้ถือว่านี่มารอคักรอแน่พอยิ้มว่าฉัน ใช้ละมั่งจากของบาท
คักเลยเนาะปูสุดนี่
ถ้าอ่อนแล้วว่าเผาให้คนเห็นถ้าหันถึงมึงได้ออก
โอ้ถามปูถาม
แดงก็คืนกับหนังว่ะ
อืม
ว่าถูกใจคักไง ที่ว่าได้รางวัลที่หนึ่งไปหวัง
เอาละปู่
เนาะ แดงก็คืนคุณ
จ้า
ว่ามันเข้ามาด่าได้ชุดแดง ถูกใจ ถูกใจปู่ตาว่าท่าน พอเริ่มผ่าฉลงแล้วตีว่าท่าน
อืม
นั่งมาเรื่องมืออื่นที่ใช่ผ่าฉลงได้หนึ่งชั่วโมง หยุดนะไม่ได้นะไม่เต้นไม่ได้นะ ไม่ต้องเลยใส่ผ้าฉลงนั่นแหละพอว่า เอาอีกแล้ว เขาอีกเลย ผู้ใดว่าพ่อเฒ่านั้นจักหูจักหลาย ผู้ใดว่าพ่อเฒ่ารอกะรอกะรอกะเรือถามว่าถึงไปพ่อใช่อีนั่งหลาว่ามีหมอแค่นั่งมาเฒ่า หมอแค่กะเฒ่ากะรอ
กับนุ่มมือกันละปู
จะถือเป้าไหนเมื่อไหร่ ถือไปทดสอบมืออื่นนี่ นั่งกับที่พ่อปานนั่นนะแต่ว่าก็ยึดตายอยู่เสียให้จังไรถือร่างเป็นพ่อว่า
อืม
ขี่ได้ก็ขี่ได้ ขี่ได้แล้วว่าแล้วเลยยังขี่เลยจัง
ไว้
นี่ละเพิ่นหวัง แห้งทุกแห้งทำเพิ่นหวัง มาเป็นจังสันผู้หายแล้วว่าแล้ว เอ้า จักถือเป้าเป็นว่าเป็นดอกแข้งก็ได้ ขั้นเป้าว่าเป็นก็สิให้บักเสียเอ้ยบักเสียเอกก็ให้ว่าเป็นบักนั่งว่านั่งแงะพ่อผังนั่น นึกจะเอาบักเสียด่วนไปเป้าแข้ง
อืมเสียจวนจะไปนั่นบ่ปู
เออใครแรงอยู่นะ ที่โดนใจและส่วนเป้าว่า
เตือนใจ
เอ้า ใครว่าเป่าแข้งหากเขาเป่าว่าไรเขาผู้หายหลาย
อืม เออแม่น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 เคยเห็นเสียจวนเป่าอยู่เนาะ
เขาผู้หายทั้งเถ่านะ แต่ว่าเสียเตือนก็เอาพุ่งออกก่อน
แม่นอีหลีปู
เออจังเลยแหละ
อืม
อักยักเปลืองกับให้เขาทาด้วยนะ แต่ว่าเชื่อเท่าเป่า
อืม
หอดรู้จังเสียง ว่าจะถือรอดว่ารอดเราบอกเสียเตือนก็ได้
อืม
พอเบิ่งเข้าว่ารอดหรอก ว่าที่แรกก็หาว่างว่างดูแล้วเป้าแล้วมานั่งหายใจเท่าแหบแหบแหบเอ้ยมันจะตายคักตายแม่ เข้ามาเข้มขึ้นอย่างไรเพิ่นน่ะ เอาเสียเขาในคุณรัก
อืม
บ่เบิ่งพุ่งจากของจักเม็ดรัก พุ่งออกหน้าเธอเร็วเธอเร็วลูก พักก็พักทั้งกระจายคุณรัก เธอจังไรก็รอถูกพ่อว่าไรหรอก ว่าสังเกตเบิ่งเอาผู้ใดก็ว่าเป็นตลอดแต่ว่าถือว่าเบิ่งคือแบบหมอแค่ เป้าแหละถือว่าเท่าหาผ้า ถือได้พ่อก่อนว่าเรา เออละน้อง พี่น้องเอ้ย พุ่งน่ะฮอนเสียงนี่หาทอนเสียงดูฮอนจังไรกะว่าไรหรอกฮอนจังไรกะโอ้ว่าเป็นตลอดไหลอีพอเท่าวาทาวาทา
อืม
พอเอ้ยใจขีดขานั่งอีพอโอ้ละน้อง วันหัวว่าวันวันกะรอกกะเรียก
บ่
อีนั่งกองกอยว่าไปว่า
บ่เป็นจ้ะปู่
เดี๋ยวพอตั้งใจก่อนเนอะ โอ้ละน้อง ความ ว่าทางที่มาโอ้ละน้องมาคือออกทางทาง
ว่าหั่นปู่
จังหวะ ว่ามาจังหันคือเสียงแมว
อืม
โอ้ละ โอ้ โอ้ ว่าท่าน
วางสั่นปู
โอ้ละนอแบบนี้กัน อีรังราว่าโอ้ละนอเก่าท่านพ่อโอ้ละนอเก่าท่าน ว่าโอ้ละนอโอ้ โอ้ พูดน่ะ ฟังว่าเสียงแมวห้อง โอ้ละนอว่างวันปั่นกับนี่มาคน พ่อกับเงือจากของคือกันคือกาว่ากันนะ เอาละนอกก็เป็นเสียงเลยเพราะว่ามันเสียงเลย อีนั่งหลาว่าคำว่าโอ้ละนอต้องโอ้ละนอเก่าทันได้พอแต่ว่าพ่อกับว่าเก่าแล้วพ่อกับโอ้ละนอโอ้ โอ้
อืม
โอ้ ว่าตั้งคือหามันหอดเก่ากับไรตัวแม่ว่าเขาหัวดีเนาะ ขันหัวดีเนาะผู้ใดถือไปเฮ็ดให้เจ้าของใจกันโอ้ละนอ ดูแต่ว่าตายเขาหันตัว ก็ไม่วางคือวางลงแล้วค่ะตัวโอ้ละนอ โอ้ ว่าจะคือกันได้เขาเออคนหัวดี ผู้รับคนกับว่าโอ้ละนอหัวหามาหรอก คือใส่ว่าบ่เป็น พ่อกับยังว่าเป็นอยู่นะ เนาะ
จ้ะ
บ่เสียร้องว่าแล้วบ่เสียเออคือว่าเป็นคือพอว่าโอ้ละนอโอ้หา ผู้น่ะ ผู้น่ะหาหวังลงได้อยู่ดิ ว่ามันธรรมดาละ เพราะฉะนั้นผู้น่ะไม่เพราะฉะนั้นคือได้ว่า เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ รอติดตามดู ว่าปู่ตาสิว่าจังไหนสิป้อนเป็นว่าที่เอาละเนาะ ไรวะ ถามเบิ่งนะ ขั้นว่าว่าได้สิหาที่นั่งว่า ว่าโอ้ละเนาะเก่าท่านว่าจ้ะ
อืม
เก้าท่านมันเป็นจังไรข้าว่า
ต้อง ให้แม่ครูลำจักก่อนพร้อมเนาะปูเนาะบ่ได้ยินโดนแล้ว
เอาละเนาะเก้าท่านว่าจังไร
บ่ได้ยินโดนแล้วเนาะปู
พ่อก็อยากได้ยินคือกัน
แม่นอยู่
ขั้นพ่อว่าเอาละเนาะ ว่าจังที่ว่าเป็นยังว่าคือรุ่งจังที่ พ่อกับว่าเข้าใจกับของคือกัน เสียงกับว่าหวีกับลอกกับเรือเนาะ หาภูเขาเสียงหวีมาเป็นไทยอ่อนค่ะคือได้ ว่าจังไหนกับว่าว่าไป
ปู
ว่าจังไหนก็ว่าไม่นอนหลับแต่ว่าท่านหลับถึงมาหาให้ ว่าอะไรนะ
จามเป็นปูเศร้าจามยั่ง
เสียงจางเสียงจางว่ะ แค่ข้าว่ะ แค่ข้าว่ะ
ครับผม
วันพ่อถึงจำได้ ทำไมจะจำไม่ได้
อืม
เพียงแต่ลูกหลานจะจำได้หรือเปล่า เฮ้ เฮ้ เฮ้ไอ้ห่าคุณน่ะเสียงต่าง ต่างตั้งแต่หัวปีคุณ
ก็
ชวนความจำหน่อยนะพ่อว่า เอาละเนาะเป็นยังไง ว้า คักแน่ มันว่าไก่ว่าไก่ข้าวไก่เว่ยตกทันตัว ไก่ก็หอกมองเท้าหมกเก่าน้อยช้ามึง เห็นว่าพ่อกระร่ำไหนขึ้นกัน แต่ว่าบ่มวน บ่ไม่ไผจ้างว่าทางบ่จ้างอะไรแต่ เนาะบ่ได้เสียเงินพ่อบาทได้ ตั้งพ่อบ่ได้เสียเงินพ่อบาทได้ ถือเลขคุณได้จังเสียคันถือว่าถือเสียหมด
อืม
แต่ว่าคันถือโตถือจังไรกับว่าเสียแค่แน่นอน ได้เพิ่มได้เพิ่มโตได้แต่พ่อโตมันถือขอถาม มันเสียงโอ้แล้วเนาะหรือเสียง ไก่ผักไม่เสียงไหน พูดมาหน่อยพรุ่งนี้ค่อยเฉลย พรุ่งนี้ค่อยเฉลยเวลายังเหลืออีก2-3 วัน ยังมีเวลาคิดยังมีเวลาตัดสินใจ ไม่นานเกินเราแม่วะ มันว่ารอดพอมันเหมือนกลาย
<laughs>
เขาอยู่ในเราก็เหมือนแล้ว
อืม
ไปยืมเขาลอยละเท่าก็เหมือนแล้วใกล้เราได้ไกลเขาสีขาวเอาเราได้พอว่า ใกล้เพื่อนจ่อมอไก่ได้ ถามก็ถามทำไมเขาว่าอะไรไปมีวะ ก็แล้วไปมีก็ไปหาใครเขากว่าแม่ว่า
จ้าปู
บูนะพอเนาะ เดี๋ยวพ่อมีวิธี ใจเย็น เดี๋ยวตีน้ำวัดผ้ากันแล้ว เดี๋ยวจะมาพูดใหม่ น้ำวัดผ้า โอ้น้ำวัดผ้ากระสือเป่ามันมาเนาะ มันน้ำคอเนาะ ถือว่าเป่าหาน้ำวัดผ้าว่าค่ะ จังได้จังว่าพิจารณาน้ำวัดผ้าว่า พิจารณาเมืองหนาคือ ว่ามันไม่มีหนังร้อยอองรองแองแรงว่ะ
อืม
จริงแล้ววันที่6วันวันกันแล้ว โอ้โหลูก หกหนัง พอหกหนัง หกอีหนัง
165บ่ปู
หกอีหนังพอว่าอีนางหกอยากได้ อีนางนกอยากได้ไปแล้วไงเหรียญน่ะ
อืม
ข้าทางกระจายรุ่งเก้าทองเอาถุงมาบาท
<laughs>
ดึงออกมาหนึ่งถุงมา
หนึ่งถุง
เอามาดูสิ